ตอนนี้เกิดข่าวลือกันใหญ่เลยครับในประเทศไทยว่าจะมีการยุบสภาเพราะมี ข่าวเรื่องของการลาออกของมาดามเดียเรื่องนั้นเรื่องนี้รวมทั้งล่าสุด บอกว่า กกต.ยื่นเรื่องไป ว่า เนี่ยครับข่าวนี้ ช่วงเวลาไหนเหมาะสมกกต.แจงปมประกาศข้อห้ามรัฐมนตรีหลังยุบสภาถึงออกช้า2 ปี ข้อเท็จจริงก็คือ กกต.ยื่นไปแล้วเมื่อ2 ปีที่แล้วตั้งแต่ปี 63 ว่าถ้าจะต้องเลือกตั้ง ทำยังไง แล้วก็ มีข้อห้ามอะไรบ้างถ้าประกาศยุบสภาแล้ว รัฐมนตรี จะทำอะไรไม่ได้ จะใช้เจ้าหน้าที่ยังไงไม่ได้อย่างเงี้ย โอ้ ก็เลยกลายเป็นข่าวลือกันใหญ่ แล้วล่าสุดปรากฏว่า มีข่าวลือถึงขนาด อันนี้เป็นข่าวไม่ใช่ข่าวลือนะสายข่าวรายงานบอกว่า ก่อนที่ จะมีการประกาศที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่า จะ กกต.จะเอาเรื่องนี้ยื่นกับ นายกเมื่อ2 ปีที่แล้วและเพิ่งมาออกประกาศราชกิจจาเมื่อเนี่ยเดี๋ยวนี้เองเนี่ย มีข่าวบอกว่าเลขาธิการนายก โทรหากกต. 4-5 รอบ ถามว่าเลือกตั้งเร็วที่สุดจะทำได้กี่วัน ถ้าได้สภาใหม่กี่วันและจะได้รัฐบาลใหม่ภายในกี่วัน มีกฎหมายอะไรยังค้างยังไม่ได้ประกาศราชกิจจาบ้างงบประมาณพอหรือไม่ กกต.ต้องจัดประชุมเตรียมความพร้อมพฤหัสศุกร์2 วัน เรื่องนี้เนี่ยอย่าพึ่งไป เชื่อว่าจะเกิดการยุบสภา นะครับเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ท่านทราบ และจะประมวลข่าวให้ท่านทราบว่า ไอ้ข่าวพวกนี้มาจากไหนอย่างไร แต่ก่อนจะถึงข่าวนี้ ผมอยากให้ท่าน ร่วมไว้อะไร นะครับกับการ จากไปของเด็กชายอายุ15 ปี นะครับ ที่เสียชีวิตที่สน.ดินแดง คงจำข่าวได้นะครับ ตำรวจ ของคฝ.ของวังเนี่ย ใช้การปราบปรามเยาวชนเกินกว่าเหตุใช้กระสุนจริง ซึ่งเรื่องนี้มันร้ายแรงมากนะครับ แล้วผลจากการกระทำนั้นทำให้เด็กชายวาลิตอายุ15 ปีเนี่ย เสียชีวิต เขาก็จัดงานไว้อะไรกัน นะครับในโอกาส ครบรอบการจากไปของเขา ซึ่งก็ พอผมเห็นข่าวมาดามเดีย ว่าจะทำเพื่อประชาชนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เลยต้องลาออกเนี่ยครับ ผมบอก ใหญ่นี่มันแหลจริงๆเว้ย <laughs> คุณไม่เห็นเลยเผด็จการประยุทธ์มันปราบปรามประชาชนมาเท่าไหร่แล้วไม่เห็นคุณแสดงออกถึงความรับผิดชอบต่อประชาชนอะไรเลย แหมมาคราวนี้จะต้องลาออก จากสมาชิก พรรคพปชร.ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนเพราะเรื่องการประชุมในสภา คนก็เลยตีความว่าไอเนี่ยลาออกอย่างเงี้ยแสดงว่าสัญญาณมันจะยุบสภาแล้วเหรอ มันมีส่วนใช่ครับ แต่ยังไม่ใช่เลยทีเดียว อันนี้ผมลำดับข่าวให้ท่านเห็น นะครับ แล้วข่าวที่อยากจะคุยกับท่าน ก่อนที่จะ ไปคุยเรื่อง ยุบสภาไม่ยุบสภาเนี่ยให้ท่านเห็นสถานการณ์ของบ้านเมืองก่อนว่า วันนี้คุณประยุทธ์อยู่นี่ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ไอ้ที่คุยโม้โอ้อวดว่าเป็นนายทหารมีความเข้มแข็ง ไอ้เรื่องโควิดนี่มึงสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เรื่องเศรษฐกิจที่แก้ไม่ได้อยู่แล้ว เรื่องนี้เป็นไงครับ เกิดเหตุ ในภาคใต้ 11 จุดครับ เกิดเหตุอะไรไม่ต้องบอกนะ ถ้าลองคิดดูนะครับ การ อ้างว่าปราบ พวกแบ่งแยกดินแดนนี่ จริงๆก็ทำไม่ได้ แต่เราอยู่ในกรุงเทพ เราก็เลยไม่รู้ไม่ค่อยได้ข่าวอะไรนัก นานๆก็ปะทุมาที 11 จุด แหมรู้สึกว่าจะพอดีกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลย 11 เหมือนกันนะ นี่แสดงว่า พวกขบวนการภาคใต้นี่เขาเริ่มเห็นทิศทางแล้วนะว่า เป้าหมายอยู่ที่ไหนนะ ผมไม่รู้ว่าเขาประสาน นโยบายอะไรกันหรือเปล่า แต่ว่า ทุนเจ้าสัวเนี่ยเป็นทุนที่ กำลังทำลายตัวเอง ก็เป็นไฟบังคับก็ไปรับใช้วัง แล้วก็สนับสนุนการรัฐประหาร แล้วก็ได้รับสิทธิพิเศษในการผูกขาด นี่รวมการสื่อสารอีก คนก็เกลียดชัง พวกกลุ่มเจ้าสัวจะรู้หรือเปล่าว่าสิ่งที่ตัวทำนั้นน่ะ ในโลกสมัยใหม่เนี่ย คนเขารับกันไม่ได้การเกิดเหตุร้ายต่างๆก็เลยไปบึ้มกันที่ ร้านเซเว่นอีเลฟเว่น อีกข่าวหนึ่งครับ ข่าวนี้ก็ข่าวน่าสลดใจ นะครับ คือข่าว ครูสองคนครับ จนไม่ไหว สองครูสาวจับมือกระโดดน้ำ สะพานบางพระสูญหายทิ้งจดหมายเผยเหตุ สาเหตุสุดสลด ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าเรื่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่า YouTube ไอ้เรื่องแบบมันสลดมากๆใน YouTube เขาก็ไม่ค่อยชอบ ผมแค่เอามารายงานให้ท่านทราบ เพื่อให้ท่านเห็นว่า กระบวนการของสิ่งที่ประยุทธ์ยังมีอำนาจอยู่แล้วยังจะอยู่อีก8ปีนี่นะ ไม่ใช่ยังอยู่อีก8ปี8ปีไม่ยอมออกเนี่ยนะ มันเลยกลายเป็นประเด็นปัญหา แล้ววันนี้ผมภาวนาว่าประยุทธ์อย่าออกนะ <laughs> หลายคนอาจจะบอกเฮ้ยทำไมอ่ะ ผมไม่ใช่เป็นคนซาดิสนะครับ แต่ว่าเมื่อประยุทธ์ไม่ออกเนี่ยเงื่อนไขการเคลื่อนไหวประชาชน นอกสภาก็จะกระแสสูงนะครับคราวนี้ กระแสสูงไล่มันได้ทุกวัน ดังนั้นตั้งแต่วันที่23พอชี้ขาดประยุทธ์ไม่ออก24อยู่ไป นะฮะไปเรื่อยๆนี่นะ ยิ่งไม่มีความสงบครับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ดังนั้นผมถึงบอกว่าแนวรบสองแนวรบทั้งในสภากับนอกสภาเนี่ยมันจะต้องประสานขึ้นอยู่กับเงื่อนไขปัจจัยไหน จะ ผลักดันให้เกิดแนวการต่อสู้การเคลื่อนไหว แนวทางใด มันขึ้นอยู่กับเงื่อนไข ถ้าประยุทธ์ออกก็ดีครับ ก็อาจจะต้องรีเซ็ตใหม่ แต่ก็ ยังไม่รู้ว่าจะไปอย่างไหน แต่ผมบอกว่ายาก เอางี้กันแล้วกัน ผมไม่เชื่อ แต่ไม่เชื่อด้วยเหตุอะไรเดี๋ยวมาคุยกัน อีกข่าวหนึ่ง วันนี้เมื่อ2 วันนี้มีพาดหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าว ผมไม่ค่อยให้ความสำคัญกับข่าว500หาร มาดามเดียลาออก จากพรรคพปชรผมให้ความสำคัญอย่างนี้ครับนี่หนังสือพิมพ์เดลินิว พาดหัว5บะหมี่สำเร็จรูปขยับปรับขยาย ขึ้นราคาเป็น8 บาท ขออนุญาตกรมการค้าภายในแล้ว ข่าวเนี่ยนะครับสำคัญ คนมันจนถึงที่สุดเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเรามีดัชนีชี้วัดความยากจนอยู่ที่ไข่ ตอนหลังนี่ดัชนีชี้วัดเคลื่อนจากไข่ราคาไข่ บอกถึง เศรษฐกิจคนยากคนจนอยู่ยังไงตอนนี้มาเป็นบะหมี่ซองครับ บะหมี่ซอง ก็ไม่ถูกแล้วนะครับคราวนี้ ล่อเป็น8 บาทแล้ว บะหมี่ซองล่อ8 บาทนี่ผมว่าเป็นงานใหญ่นะ เป็นงานใหญ่ คือใหญ่ยังไง มันฟ้องว่าคนจนจนหนักขึ้นครับ ท่านจะเห็นสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด เท่าที่ผมยกมาในโอกาสที่มีข่าวในเวลานี้ เพื่อจะเกาะติดคิดทันข่าวให้ท่านเห็นว่า8 ปีของ ประยุทธ์ที่อยู่มาแล้วและไม่ยอมออกเนี่ยมันจะไปยังไงต่อ ท่านมาดูนะครับว่า สถานการณ์ ยุบสภาเนี่ย ว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่เหมือนจะใช่ แล้วที่ผมบอกพังกับพังอายุธเนี่ย เพราะว่า พอช่วงการเมืองไปปลายแล้วเนี่ยครับมันจะ รัฐบาลมันไม่มีความมั่นคงเนี่ยมันจะกระสับกระส่าย ผมอยู่ กับรัฐบาลที่ไม่มั่นคง ในการชีวิตการเมือง20 กว่าปีกับรัฐบาลที่มั่นคงนี่มันเห็นเลยครับ โดยปกติคนทั่วไปจะไม่ค่อยเห็นกับรัฐบาลที่มั่นคงแต่ผมอยู่ในช่วงรัฐบาลที่มั่นคง ตอนทักษิณ 1-2 นะครับ กระแสมันดีครับไม่มีใครหนีจากไม่มีใครหนีจาก แล้วก็พอระบบมันเข้มแข็ง พรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ทะเลาะกัน นะครับ ไม่ต้องดิ้นรนหาประโยชน์พิเศษ แต่วันนี้ไม่ใช่ครับ มันเกิดสัญญาณว่าประยุทธ์พังแน่ๆมึงอะนะฮะ เอาแค่นี้กันแล้วกันครับพรรคร่วมรัฐบาลระหว่างประชาธิปัตย์ กับภูมิใจไทย ภูมิใจไทยเขาก็มีสิทธิ์ที่ครับจะลงไปหาเสียงพื้นที่ไหนก็ได้ ประชาธิปัตย์ไปหาเสียงพื้นที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยมันก็เป็นธรรมดา ทีนี้ภูมิใจไทยชักแข็งแรงมากขึ้นเนี่ย สตังค์เยอะ นะครับ เพื่อนสสพวกสายตาสั้น พวกหลงตัวเองใน พรรคเพื่อไทยก็ไปเถอะ bye bye นะเพื่อนนะ ไปอยู่ภูมิใจไทยสสพิษณุโลกสสโคราชบางคนเอาไปเลย ก็ยังเสียดายอยู่นะครับ แต่ก็เรื่องของเขา ปรากฏว่า อนุทินก็ ลงไปหาเสียง ที่จังหวัดพังงา เท่านั้นแหละ ประชาธิปัตย์บอกถึงความเป็นจริงเลยว่า ความขัดแย้งในพรรคร่วมรัฐบาลนั้นไม่เข้าใครออกใคร แล้วสัญญามันบอกว่าเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว ถามว่าใกล้ไหมเดือนมีนาคมหน้า ก็ใกล้ครับ ในแง่ทางการเมืองเนี่ยเขาต้องเคลื่อนไหวกันหมดแล้วครับพรรคการเมืองต้องจัดพื้นที่ต้องเตรียมหาเสียงเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ใช่บอกว่ายุบสภา ดังนั้นปรากฏว่าคุณอนุทินไปหาเสียง ที่พังงาครับ คุณอนุทินชื่อเล่นเขาชื่อหนู เขาก็ แหมคนเวลาพูดปราศัยเนี่ยมันต้องมีแก๊กนะครับ มันไม่ใช่พูดเหมือนกับครูสอนหน้ากระดานดำอะไรแล้วเขาก็บอกเขาเป็นหนูประชาชนเป็นราชสีห์ คนพังงาเป็นราชสีห์ยากลำบากเดี๋ยวหนูจะมาช่วย เท่านั้นแหละ สัญญาณที่ป้อแป้ของประชาธิปัตย์แตกกันเละหมดเพราะฝ่าย ไอ้เจ้าจุลินนี่มันไม่เอาพวกเหมือนกันนะถ้าใครไม่ใช่พวกมันเนี่ยไปเลยนะ ดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์มันถึงได้แยกแตกรอบที่หนึ่งแตกรอบที่สอง วันนี้ก็รู้สึกว่า ภายใต้ความเป็นหัวหน้าพรรคของจุลินทร์ที่เป็นสสพังงาเก่าตอนนี้ขึ้นเป็นปาร์ตี้ลิสต์แล้วไม่ได้ลงพื้นที่แล้วเนี่ยนะครับ ถ้าคุมภาคใต้เสียงภาคใต้ไม่ได้นะ แล้วแนวโน้มภูมิใจไทยจะบุก จะแทรกได้เยอะด้วยในภาคใต้นะฮะ จุรินทร์จะเอาหน้าไว้ไหนอะประชาธิปัตย์จะเอาหน้าไว้ไหนอะ เท่า คำพูดของอนุทินเท่านั้นแหละครับอนุทินเปิดตัวสองผู้สมัครสสพังงา ภูมิใจไทยประกาศ3จังหวัดจะโกย8ที่นั่ง เท่านั้นแหละครับ ไอ้ โฆษกปากปอกเขาเรียกว่าปากปม ประชาธิปัตย์ออกมาเลยบอกว่า ด่าเขาเป็นหมูเป็นหมาเลย ใช้สำนวนด่าคุณอนุทินเลย ว่าเป็นหมา สัญญาณอย่างนี้มันบอก ไม่ใช่บอกเรื่องเลือกตั้งไม่ใช่บอกเรื่องยุบสภาแต่บอกให้เห็นว่า มันไม่ประนีประนอมกันแล้วเพราะสมัยหน้าเลือกตั้งนั้น มันต้องชิงความได้เปรียบสสพรรคไหนได้จำนวนมาก ได้ปาร์ตี้ลิสต์ด้วยได้สสเขตด้วยก็จะได้ต่อรองกันมากขึ้น พออนุทินไปพูดที่พังงาจุรินทร์ไปที่สงขลาซัดอนุทินอีกอ้าวโอเค นี่คือเกาะติดคิดทันข่าวเพื่อที่จะได้ให้รู้ทันกันเท่านั้นแหละครับ ว่า สถานการณ์ไปถึงไหนประยุทธ์ผมถึงอ่านประยุทธ์ว่า สมัยหน้าเนี่ยนะ ประยุทธ์มี250ก็จริงนะ แต่ถ้า ข้างล่าง สภาผู้แทนไม่ได้นี่ประยุทธ์ก็ตายครับ ตาย แล้วยิ่งวันนี้พึ่งพปชรก็ไม่ได้ ต้องไปตั้งพรรคตัวเองขึ้นมานะครับ ไอ้พรรคที่ตั้งขึ้นมานี่ก็ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่า ดันมาเจอ500หารอีก <laughs> พรรคไอ้โบก็ไม่รอด พรรคของไอ้พีรพันธ์นี่จะรอดเลย ผมมานั่งนึกดูนะครับ คนพวกนี้มันคิดว่าประชาชนเป็นอะไร ประชาชนเขารู้หมดแล้วว่าสภาพชีวิตเขาเป็นยังไง แน่นอนครับมันก็มีทั้งชอบไม่ชอบ แต่วันนี้เท่าที่เราฟันธงได้เลยคือไม่มีคนเอาไอ้ยุทธครับ และไอ้ยุทธจะอยู่ไปอีกต่อจาก8ปีแล้ว24อยู่ต่อไปเชิญเลย จะไปจัดการเลือกตั้งจัดการประชุมเอเปก ไปกราบบังคมทูลให้วังหวังว่าจะโหนวังให้เพื่อสร้างเครดิต ให้แก่วังเนื่องจากภาพลักษณ์ในต่างประเทศเสียหายมากเนี่ย เอาเลยครับ การกระเสือกกระสนเช่นนี้ต่อไปเนี่ย เป็นการยิ่งพังทลายหนักยิ่งขึ้น เอาละทีนี้ มาดูหัวใจที่จะคุยกับท่านนะครับว่า ทำไมข่าวพวกนี้จึงเกิดขึ้น นี่ครับ ข่าวสด 17 สิงหา อยู่ๆก็มีข่าวออกมาบอกว่ามีการประกาศราชกิจจานุเบกษาพูดถึงว่า ช่วงเวลาเหมาะสมจะเลือกตั้งเมื่อไหร่กกต.ออกระเบียบ ข้อห้าม หลังจากยุบสภาแล้ว รัฐมนตรีและนายกทำอะไรไม่ได้บ้าง ฟังดูมันก็เฮ้ย จะยุบสภาแล้วนี่เพราะว่า เขาเปิดโปงว่าเรื่องนี้ยื่นเข้าไปในครม.ตั้งแต่ปี 63 แล้วทำไมเพิ่งมาประกาศตอนนี้แสดงว่าจะยุบสภาแล้วถึงได้บอก ไอ้เจ้าวิษณุเครืองาม รับลูกแล้วครับข่าวออกมาพร้อมออกมารับกันแล้วว่า วิษณุเฉลยแล้วบอกเองว่าให้ประกาศระเบียบกกต.เข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้ว แต่นี่ไม่ใช่ไปตีความว่าจะมีการยุบสภา หรือ ยุทธจะลาออก ไอ้ยุทธลาออกนั้นไม่มีอยู่แล้ว นะครับ ศาลรัฐธรรมนูญตีความว่า ประยุทธ์เป็นต่อไม่ได้ อันนี้ชักไม่แน่ใจครับ ไม่แน่ใจ ถามว่าทำไมไม่แน่ใจ ตรงนี้แหละครับ วันนี้ข่าวภายในเนี่ยได้รับรายงานว่า เสี่ยก็ไม่ได้ชอบประยุทธ์นะวันนี้ เสี่ยก็ไม่ได้อยากเอาประยุทธ์ไว้เพราะรู้ ว่าการอุ้มประยุทธ์อยู่ต่อไปนี่เสี่ยเหนื่อยครับ เรื่องนี้ ผมเรียนท่านทราบก่อนนะครับเวลาเรามองปัญหาการเมืองนี่เราอย่ามองด้านเดียว และอย่ามองว่ามันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป เสี่ยชอบประยุทธ์ไหมชอบ อุ้มประยุทธ์ไหมอุ้ม เคยอุ้มมาไหมเคย จะอุ้มต่อไปไหมอุ้ม แล้วไม่ชอบยังไง ภาระมันเยอะขึ้น ประชาชนก็ไม่เอา ราชวงศ์เครือข่ายเขาเนี่ยเขาก็เห็นปัญหา ว่า เอาประยุทธ์ไว้นี่ มีแต่พังกับพัง แล้วจะอุ้มต่อไปไงอย่างนั้น ศาลรัฐธรรมนูญคราวนี้สงสัยตัดสินให้ประยุทธ์ตกแน่ มีความเป็นไปได้ไหมมีครับ แต่ปัญหาขณะนี้คือ ไม่มีใครรู้ใจจริงๆว่า เสี่ยคิดอะไร แล้วสุนัยรู้เหรอ <laughs> พอรู้ครับดูจากพฤติเหตุแวดล้อม เสี่ยรู้ร้อนรู้หนาวผมไม่เคยบอกว่ารัชกาลที่10ไม่รู้เรื่องรู้ราวไม่สนใจผมไม่เคยบอกนะ ผมบอกว่าอย่างน้อยที่สุดเขาต้องรู้เรื่องรู้ราว เขาไม่ได้โง่ขนาดที่เราจะประเมินเขาอย่างนั้น และวันนี้คนรอบข้างก็ส่งข่าวเข้ามาโดยเฉพาะในเครือข่ายราชสำนักเนี่ยเขาก็ส่งเข้ามาถึงหูหมดแล้วครับ ถึงพระเนตรพระกรรณหมดแล้วว่าอายุไปไม่ไหว แล้วทำไมยังจะอุ้มต่อล่ะหลงคารมมันเหรอเปล่าครับ ยังหาคนแทนอายุไม่ได้ เอ๊ะหาได้ มันจะหายากยังไงล่ะครับคนแทน ใครก็อยากเป็นนายกไม่ใช่ หาคนที่บ้าแบบประยุทธ์เนี่ย มันยอมเสียทุกอย่าง เสนอให้ทำผิดกฎหมายอะไรมันก็ทำให้หมดทุกอย่าง ทั้งโง่ทั้ง ทางบ้าอย่างเงี้ยมันหายาก นี่คือจุดสำคัญที่เสียเนี่ย เขาเลยตัดสินใจไม่ออก มาแทนก็ไม่ได้อย่างที่ต้องการแล้วมันก็อยากจะเป็นอีกมันก็สู้นะมันไม่ใช่ถอยง่ายๆมันไม่ถอยนะ เสียก็ใช้วิธีการบริหารแบบ มันก็รับใช้ดีให้ทุกอย่างถวายเงินไม่มีหยุดไม่มีหย่อนจะเอาอะไรก็ให้จะไล่ใครออกจะ ฟาดกระบาลใครมันก็เซ็นให้หมดอะ ไอ้อย่างเนี้ย หาไม่ได้ แล้วหาไม่ได้จะเอายังไงต่อไป มาดูกระแส วันนี้ผมมีนักกฎหมาย ที่จะคุยเรื่องข้อกฎหมายไอ้เรื่อง8ปีของประยุทธ์ ให้ท่านฟังจากเนี่ยครับ เดี๋ยวจะต้องแต่งองค์ทรงเครื่องหน่อยนะ ปรับขบวนหน่อย เพื่อที่จะได้เจอกันอย่างเสียงให้มันดีหน่อยนะครับ นั่นก็คือ สถานการณ์วันนี้ไม่มีใครเอาประยุทธ์แล้ว โดยเฉพาะกระแสเรื่องประยุทธ์เป็นมาแล้ว8ปีต้องออกเนี่ยทุกฝ่ายเอากันหมดแล้วครับ หลักฐานอีกอันหนึ่งที่ยืนยันว่า คนในเครือข่ายราชสำนักก็น่าจะส่งสัญญาณบอกแล้ว นี่เป็นข้อมูลครับ ของ สยามพรีเมียร์ อันนี้เป็นข้อมูลพิเศษนะครับ เป็นเครือข่ายของสยามพรีเมียร์ สยามพรีเมียร์มีเป็นบริษัทกฎหมายของ สุรเกียรติเสถียรไทยครับ <laughs> เป็นยังไงครับนี่ข่าวเจาะลึกเลยนะ เครือข่ายของสยามพรีเมียร์ นะครับ ขับเฮา ได้มีการจัดเรื่อง8ปีของประยุทธ์ในวันพุธที่17เมื่อวานนี้ ระหว่าง 19 ถึง 19:40 ครับ ก็ขนาด ในเครือข่ายของ ขับเฮาส์ ของกลุ่มสุรเกียรติเสถียรไทยนะ ยังไม่เอาอายุเลยครับพูดถึงเรื่อง8ปี เป็นยังไงล่ะครับ ดังนั้น วันนี้สถานการณ์มันก็ไล่เข้ามา ส่วนไอ้เรื่องที่ อยู่ๆ <coughs> เนี่ยครับ คุณสมชัย เขาเป็นกกต.เก่าเขาก็มีเส้นมีสาย อันนี้เราจำเป็นต้องอาศัยข้อมูลจากเขาเหมือนกันนะครับ คุณสมชัยบอกว่าไม่มีปี่มีขลุ่ยมีแต่เสียงปี่เสียงกองอยู่ดีๆกกต.ก็ควักระเบียบกกต.ที่ห้ามรัฐมนตรีใช้ทรัพยากรของรัฐในระหว่างยุบสภาหรือในช่วงที่สภาครบวาระ และครม.เป็นครม.รักษาการว่าห้ามทำอะไรในช่วงดังกล่าวบ้างออกมาประกาศในราชกิจจานุเบกษา ประธานกกต.ลงนามเสนอครม.ไปเมื่อ 28 ตุลาคม 2563 63 64 65 2 ปีมาแล้วนะ แต่ราชกิจจาเพิ่งมาตีพิมพ์ใน 15 สิงหา 2565 เนี่ยครับมีรูปราชกิจจาด้วยเห็นไหม ก็แสดงว่า สงสัยจะยุบสภาจริง ไม่ใช่ครับ การยุบสภาจะมีได้ไหมก็มีเงื่อนไขที่จะเป็นไปได้ และมีความเป็นไปไม่ได้ก็สูง ไอ้ตู ออกเป็นข่าวนะครับเมื่อ 17 เบื้องตู่ดับฝันยันไม่มีการยุบสภาขอใช้เวลาที่เหลืออยู่ทำงานกับประชาชน ก็อย่าไปเชื่อมัน ไอ้ตู่มันพูดอย่างอื่นไม่ได้เนี่ยมันต้องพูดอย่างเงี้ย เพราะถ้าพูดบอกว่าจะยุบสภามันก็ตายทันทีเลยคนถืออำนาจอยู่เนี่ยครับ ต้องหลอกตัวเองต้องหลอกประชาชนตลอดเวลาว่าฉันยังมั่นคงนะฉันจะอยู่ต่อไปนะไม่มีทางนะแล้วนี่ไม่กล้าเดี๋ยวนี้ไม่กล้าหลอกว่าจะอยู่ต่อเลือกตั้งใหม่ก็จะอยู่อีกนะไม่กล้าพูดแล้ว เพราะไปไม่ถึงแน่ เราประมวลข่าวทั้งหมดนี้ ประมวลได้ถูกต้องที่สุดคืออยู่แค่ ประยุทธ์ สั่งการให้ไอ้เจ้าวิษณุเครืองามเตรียมความพร้อม อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้ทั้งนั้น นี่คือสถานการณ์ที่เป็นจริงขณะนี้ 1. ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย8 ปีหลุด ก็เกิดได้ 2. ถ้าสัญญาณมันส่งข่าวมาก่อนว่าเฮ้ยหลุดแน่ กูยุบสภา ก็อาจจะทำได้ 3. วังส่งสัญญาณว่าอุ้มต่อกูก็อยู่ต่อเพราะยังมีงานเอเปก ที่สามมหาอำนาจจะมาทั้งปูติน ทั้งสีจิ้นผิงไบเดนจะไปเจอกันที่เมืองไทย แล้วก็เป็น ไฟบังคับ ที่ประยุทธ์ มันถวายรายงานที่ผมวิเคราะห์มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วว่า ไอ้ยุทธมันยังอยู่เพราะมันใช้งานเอเปก มาหลอกล่อ รอ10เพื่อจะสร้างบารมีของท่านในทางสากล ดังนั้นไอ้ตัวเนี้ย มันยังเป็นปัจจัยที่ขัดแย้งกันอยู่ แต่ถามว่า นี่คือการเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ดังนั้นข้อสรุปก็คือ เพียงแต่วิษณุเตรียมพร้อมหมดทุกเรื่อง แล้วแต่ประยุทธ์ตัดสินใจ ขึ้นอยู่กับว่าวัง ตัดสินใจยังไงประยุทธ์มันก็ต้องหมุนตาม ซึ่งตรงนี้แหละครับที่จะต้องติดตามต่อไป ท่านเห็นนะครับ ดังนั้นสัญญาณอย่างนี้ไม่ได้บอกว่าจะยุบสภาแน่ แต่บอกได้อย่างเดียวคือสถานการณ์ลวนเลแล้วครับ และที่ข่าวออกมา1 2 3ที่บอกว่ากกต.ยื่นไปเมื่อ2 ปีก่อนเพิ่งประกาศและกิจจานี้สงสัยจะยุบสภาแล้วเตรียมพร้อมเฉยๆครับ นี่คือระบบงานราชการ แล้วคนเป็น นิติบริกรอย่างวิษณุเนี่ยมันต้องเตรียมความพร้อม ก็นี่คือความรอบคอบของมันเท่านั้นเอง นะครับ แต่ว่าอะไรเป็นอะไรมันก็เป็นปัจจัยอย่างที่ว่าวังยังหาคนไม่ได้ยังทำใจไม่ได้จะหาคนใหม่ที่มาเป็นขี้ข้ารับ รองเท้ารองตีนในขนาดนี้เนี่ย มันหายาก นะครับ ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยประยุทธ์อยู่ต่อไปวังก็พังอีก วังอุ้มต่อก็ดีครับก็พังไม่ต้องลาออกก็พังครับก็ดีการต่อสู้นอกสภาก็จะต้องสร้างกระแสนี้ขึ้นมา และเขาก็เตรียมกันหมดแล้วละครับตอนนี้ แน่นอนครับ เช้าวันที่24เท่านั้นแหละครับสัญญาณอื่นจะตามมาอีกเยอะ และไอ้ เสียงบึ้มเสียงบั้มทั้งหลายที่มันเกิดเนี่ยผมว่าเผลอๆจะมีมาอยู่ในกรุงเทพแล้วครับคอยดูกันแล้วกัน เรารู้สัญญาณการเมือง นะฮะ ความแตกแยกภายในพรรค ร่วมรัฐบาลที่ผมว่ามานั้นอันนั้นส่งสัญญาณเห็นว่า อนาคตประยุทธ์ไม่มีแล้วล่ะยาก นะครับ